แม่เบี่ยงแม่เบี่ยงบอกใส่เขาอ่ะ ให้เนี่ยชนะ
แม่เพียง
ให้เนี่ยชนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาไปยังหมักกูอ่ะหามเลย
หวยมันเต็มก้อยหาที่แตงอย่างเนาะ
กูว่าอยู่หมัก
มันเต็มง่อย
เออ
มันเต็มง่อยคมเนี่ย
หัน
ว้า
เอ้าลืมเปิด
หัน
ยอมจ้ะยอมจ้ะ
ยอมหมักยอมไหม
บอกเพื่อนอาจารย์
ยอมยอมเพียงต่อไปนี่ยอมเพียง
โอ้ยหาที่
ยอมเข้ามากิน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 นี่
หาที่ หาที่ ไปเขาวัดไปเขาวัดไปเขาวัดเออ
เข้ามากินเข้ามากิน
มาเบียง
มาเพียงโอ้ไปแล้ว
กะยากันเด้อเขาไม่วัด
เอาเข้าไปเดี๋ยวคอมึงมองนี่ล่ะ โอ้ย เว้ย
เจ็บมือ
เว้นหน่อยทอดเว้นหน่อยทอด
โอ้เดี๋ยวเจ็บมือ
เอามามาบ้านนี้มาโอ้เสียเสียอาจารย์ลูกศิษย์ก็บ่มาเบิ่งเว้ยลูกศิษย์เอาว่ามาเดี๋ยว
แต่เว้นหน่อยทอด เอาอะไรลูกว่ายังไงไงที่เขาไป
มาเข้ามาที่นี่ไปไสเดี๋ยวนี้
ยานเขาชนะเนี่ยมาแต่ชนะเขาแล้ว
โอ้ย
อย่าให้เขาชนะเลยอย่าให้มันชนะเลย
เออ เอาแบบนี้แหละไม่ต้องให้ชนะเลยเด้อ
มีดอก
โอ้ยมันสิต่อเลยเรื่องนั้นเนาะ
มีจักปันนั่นอยู่ด้วยเนี่ย
มันอยู่ทางใดวะ มันต่ออยู่ทางใดวะ
โอ้กินสองอ่ะ
<laughs>
โอ้มากคักมากแน่หรอวะ
กูก็นึกว่ากินสองธรรมดาทำไง
มาแพงอยู่นี่
มาเพียง
อืม
เอาเด่นก็ไผ่ บ้า นี่
แม่มันคือเลี้ยงคักแท้
เขากินข้อมันอยู่มังนี่แล้ว
พี่ด้วยเนี่ย
ว้าย
เรียบร้อย
หัว
แม่นี่โอ้ย
เอา
เขาจะแย่สองหัว จัวครับ
เสือเสือโอ้หมอนั่นออกตัวแห้งขนาดว่าสัวคักว่าซั่น
คือดาแห้งเด้อ
เอากินไป
เอา
กินไปมึงเขาหัดตัวไหน
ครับ
ขามาได้
เขามาได้
ไป
โอ้วิ่งล็อกกันเลยวะอยู่หันละอยู่หันละ อยู่อย่าไปอีกเลยมันดิค่ะอยู่ทางบุญอ่ะ
เดี๋ยว
มานี่มานี่
อยู่ทางบนเด้อหลงโง่ขึ้นไปแล้วพี่เออโง่ขึ้นไปเออ
เอาย่างวะนี่
ว้า
มาน่ะ
กูเลี้ยใจเลยวะ
เอาเนี่ย
นี่คือชนะเลย
ว้ายเหรียญพ่ออ่อนนี่
นี่อย่างวาสนาเองเดี๋ยววะ
มาโอ้หัวหน้าเริ่มจมเลยเด้อเสือ
อย่าเฝ้า
เนาะเดี๋ยวเลย
คือ คือโหเด้อดิเล่นในเบิ่งอย่าโหแม่ล่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเด้อ
อืม ต่อมาแม่
ทำแท้ตานี้ออกเลยเด้อ
บอกกล้าขึ้นมาที่ทางนั้นพูดหมายมันต่อรอบมึงที่ล่ะ
แท้ตานี้ออกเด้อบอกไปก่อนเด้อแพ้ออกไปเลย
เนา
เดี๋ยวมันรุ่นเนี่ยเอาแปลงมาท่าวะ
นี่เฮ็ดหยัง
ยังตั้งใจวะ
เหรียญฮอต
ไพ่แพ้ท่าแปลงไปหลดยังตั้งใจ
เอา เอา เอา
มันคือเบาสามหัวมั้ย คือเบาสามอีก
เอาไปใส่
จานที่มาอุดกับแรกเขาวัดเลยนะ
เออ
ไปเขากินซองบ่
มันแล้วแต่เลย
ไปกินซองเขา
มันเนี่ยแล้วอาจจะบ่กินแนวเขาฮอด
เขากินซอง
เออ
พอไปหันเขา
ว่าผมเปิดให้เขากินซองไหมผมเปิดแต่ผมกินเขาฮอต เขาต้องเขาฮอต ผมขาใดดีว่า ไปเอาลองเบิ้ง
ลองเบิ้ง
กินก่อน
เขาว่ากินเขากินแล้วงวม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินต้องหั่นแน่นอน
เขากินคนละโตได้
เจ้าจะขาดเลย
คนละโตได้
ขาซื่อๆนี่แหล้วให้กินซื่อๆนี่แหล้ว นั่นดิ
กิน
นั่น
เอา
หมักให้มันโยนปีวะ
อาจารย์ โอ้ไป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 มันขามไปโลละตายเนี่ย ที่สามหมาชนะอยู่หรอก
เอาอาดูอินมาทำไม ใช้สี่สามจังไดปะ
หมาเข้าทีเพิ่นสามอ่ะ
ตามนี้ความตามนี้ตามนี้ฮอต
เอาจั่งซั้นเลยบ่ โอ้อ้ายเฮ็ดบาปเขาโพดเขาสิบ่มีทางย่าง
เดินเขาแก่ก่อน
ส่ำนี้
ว่ามันนี้นี่คือสองเฮาเลยเนาะ
มันจะไปจับกินสองเออเข้าไปเข้าไปหมุนเข้าไปไม่จะซีเรียสยังดอกเออ
ไปจับตานั่นด้วย
อ๋อเนี่ยเป็นไงรู้ความรู้สึกเป็นไงเป็นไก่ตีน่ะ เอาหนักๆดิ
เอ้ายางนี่อึดบ่มากยาง
อืม
ยางเป็นตะฮอดบ่
แทรกกิน แทรกกินโลดตัวนู้นน่ะ เอาแทรกอีก
บ่ปล่อยเลาไปนี่ล่ะ
จะหมุนมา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 เออ
กิน เอาฮอตอีกตัวหนึ่งฮอตเอาไว้อย่างสั้นละ
วาย
ไปเขาฮอต
วาย
สังเวยหนึ่งตัวแล้ว
เอาไปแก้เออ
เข้าฮอต
ครับผม
ครับฮอตไม่ผิด
สักครู่ครับสักครู่
แลกกัน
จะเหมือนนะอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยตัวหมากยางเฮา
รับไปพุ่น <laughs> เหมือนแบบ
ไป
แลนตัด
ไปหักขา มึงอย่า
บ่มีดอกเสมอ
เออมึงเอาบ่เสมอบ่เสมอบ่ล่ะ
เล่นไปเล่นมา
มึงจะมาหยังนี่
เขามุมเขามุม
เอามึงมาหยังอยากกินกูนะ
เออ เขาไว้เขาเมื่อเออ
ไปมึงจะกินกูบ่
โอ้
กินกูบ่
ยบ่มีดอกเสมอ
โอ้เล่นไปเล่นมาหากาเสยเลยวะ
กินบ่ ยางล่ะนี่
นี่กินหยังตาขา
ยาง
ต้องมีแหละจังตาอะ
โอ้มันต้องมีล่ะ มาได้ใส่คน
แต่แหลมยานหัวมันยังไงวะ
จ้ะ
เบิ่งหน่อยเปลี่ยนหน้าเอาเอา
มึงเอาของ
เนื้อต้องบอกคอยดอกคอยมั่นใจแล้วตาเนี่ย
มึงยังมึงยังไปไหนเนี่ย
ยังเป็นย่ำไปเสือป่ะ
เอา
กูว่าเป็นไง
กินสอง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ว่า มันสิฟรีแล้ว
เอาเมียสอง
เอาไปบ่อาจารย์ สองหัวสองไหนล่ะ
ฮะ
เอากูประเด็นกูบอกอย่างเรื่องกูด้วย
อ้าว
อ้าวนี่มี
อืมเดี๋ยวลงมา
อ้าว
ลองมันกันนะ
อ้าว
โอ้สิไปกินฟรีอย่างเดียวเลยนะ
เนื้อพี่เลยเนี่ย
ฟรีใส่
การขึ้นมา
ขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นมา
คือว่าแนวนี้เนาะ
ขึ้นอยู่แล้วว่ามันขึ้นไปรอด
ขึ้นมา
ขึ้นไปรอด
ขึ้นมา
อาจารย์ คือว่าแนวนี้เนาะ
อยากเก็บเสร็จแล้ว
อืม
แต่มันกินข้าวมุมซื่อมันสิไป
เอา เด้อแต่แม่โอ
อืม
กินฟรี้อีก
เอา จอบทางแง่สองระเบียงเฮาเนาะขังไปเนาะ
อืม เออได้แล้วตัวน่ะ
โอ
นี่เออ
สอง้ใส่เดี๋ยวนี้ เขาอุดไปนั่นแหละเขาไม่มีตัวอย่างแหละมึง
เขากินแล้วครับ
เขากินตรงไหนอ่ะ
ยางผุดบักยางเพีย ไปอีลีดด้วยเดิน
แต่ เนี่ย
เออ เฮ้ยเฮ็ดเสียงใดป่าน
เนาะ
เมื่อจะตั้งกันจะรู้อยู่หั่นละบาดนี้เข้าไป
นี่บ่
เออ มันขึ้นทันกับมัดตัวอย่างดอกขึ้นไปมัดตัวอย่างเลย
มึงเบิดก่อนมึงวามมึงเบิดก่อนได้วาม
ให้มันปั๊บปั๊บไปลงไป
ขึ้นไปขึ้นไป
ไปเออ นั่นซี่ตัวผ่านซี่บอมซี่บัดเขาฮอตซะแม่
เนี่ยเนาะ
เออ เอารอด
เอ้ยบัดนี้มันจะน่าหนึ่งน้อง
โอ้ย ย่างเพียง กินข้อมันอีกกินทั้งคุณเออ เอากินข้อมัน
กินสอง
กิน มัด
โอ้
กูระเบื่อทอมแอนเจอรี่จริงๆนะ
มันจับเส้นนี่
เอาขึ้นไปนี่ไปมา
เออ
เอาเบิดไปยังหรอ
นั่นนั่น
ยอมจ้ายอมจ้า
ยอมจมบอกจม
จมจ้า
เออเออนั่น
นี่บางหันมันคลองไหม
โอ้ย
ไอ้หมาจะเบิ้งบ้าน คอยวางให้เป็นตกปลามือครับจิตเอาจะพูดเดียวไหมเนาะขนาดจิตห่างกันเนี่ยน่ะ จานมาดแล้ว
อืมคือ
อุ้ย อุ้ย ถูกไหม
นั่งอยู่สอง
จับอยู่คามือหลุดมือ
นั่งอยู่สองคนเนี่ยบอกบอกกล้วยมา
เอาไปขอฮอตตัวหนึ่ง
มามา
ไม่ใช่นั่งขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันไอ้สัตว์กูขับรถมึงใส่เต็มหูเลยบักซัดฮะ
ต่อ
อืม
อืมว่าบ่คิด ว่าบ่คิด
เราไม่คิดเราไม่คิด อันนี้ก็คือกันเนี่ยเนาะเอาจะไปใช้ไม่ได้คือกันละวะ
ใส่สิไปบ่ได้
จับเจ๋งจับจังสิจับเลยมึง
ฮึ มันอ่อนๆนี่เนาะเสียวยังมาสู่ข่อยเนาะ
ยิงฮอต
เอาวะ เอาดิ
เอาไปโลดมึงจะไปกินฟรีตัวไหนเขา
เขากิน
โอ้กินสองเลยอ่ะ
กินสวงเหรอครับ
หมดไรเขาก็อุดที่แล้วจบเลยตัวเจ๋ง
เขาสิเขาสินำมาอีกเด้
อุด นำมาไหน มึงก็โอ้ยอุดอุดไปโลดให้เขามาเบิดเนี่ยมันเขาก็ได้หรอกต้อง
อื้อ อื้อปล่อยมันเข้าฮอตโลด
อ่อนดอยอีกแล้ว
เราต้องกินแหละตัวหนึ่ง
หนีพี่
เฮ้ย
หนีเออ
เออเอากินตัวใด ได้กินตัวใดเนี่ย
ไล่ไปไล่มาเขาเขาฮอดไปแล้ว
แม่นเขาสองตัวเหรอยอมจ้าไปยัง เขารัด
หนึ่งสองสองสองเนี่ยเวียงเลยเนี่ย
บ่บ่
นั่น
ยากเอาฮอตอยู่อ่ะไอ้
เฮ้ยเวียงมาโลดเออ
เอาเอาตาม ตาตา
ต่อไปฮอตอ่ะ
เขาเขาไปที่ไหน
อื้อหือ
เอาเขาอีกตัวหนึ่งเลย
ไปเฮาขึ้นไปขามันหน่อยคนละตัวตัวนี้โมเมนต์เลย ออกมาขาขามัน
ยังไม่ย่ออีกยังไม่ย่ออีก เขาฮอดแม่งสามตัวหรือรวมมือ
เอารถ
เข้าฮอต
เขาฮอตฮอตเขาฮอตอย่าไปคิดฮอตอยู่ฮอตเลยเขาโลดเข้าทำไมขากนี่ก็ได้
เข้าฮอต
โอ้ย
ยังโหด
การเป็นสามตัวไปเลย
ยังโหดอ่ะพี่เลี้ยง
กูเป็นนักเป็นนักมวยกูไม่ตีให้หรอกแบบเนี้ย
เนาะ
มันก็สามตัว
อ้า
เออ
มาแม่
เออ
ตะมือ
เอา
เอาแม่อาจารย์
เอาเนี่ยแม่กินทำไมบอก
เอาเอาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้าตาใดเมื่อกี้นี่
ก็อยู่นี่เลยเจ้าขาตัวเนี่ย
ใจเออ เออเดี๋ยวกินก่อน
กินเลยข่อยว่างกันอ่ะ เห็นได้ไหน
เป็นคนขยันทำมาหากิน เหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่กินเดี๋ยวฮ่าไม่ไหวโคศก
นั่นย่านตาย
อืมมาซาเซลเหรอ
คือแปลกใจมึงย่างกับเสมอมึงมองหัวว่าย่างแบบไหนมันชนะแบบไหนย่างแบบไหนชนะ
บ่รู้เด้จำบ่ได้
บางเทื่อบักอวมยางตะเหลี่ยมกูเห็นว่าจะไหนกับชนะตาสุดท้ายกูเบิ่งบอกให้มึงแพ้ได้ไงวะ
เบิ่งบ่ออกนะ
เฮ้ย บักอวมมันมาแพ้ตอนท้ายๆ กูก็พยายามที่เบิ่งขึ้นจังซี่จังซี่ว่าไปเล่นเองอ่ะจำจำบ่ได้ไง
ต่อว่ะเนี่ยหมันเสียก็คือต่อว่ะ ต่อออกต่อออก เอาบ่เสียบ่ต้องเสียเอ้ยเอาไปกับวัด <laughs> เฮียบ้านเนี่ยท่านเฮีย
เอาสิเป็นไง
เฮีย เนี่ยบอกแล้วต้องบ่ตัวบ่ตัวเจ้าเฮ็ดได้ไหน นี่
เอามาสิเป็นเงิน
ไปเขากินได้เนี่ย เขากินได้เนี่ย
อืมแล้วแต่
เอาบอกหรือบ่เสีย กิน กินอีก เอา
ไปแม่ไปแม่เจ๊ง
ไปเขา วัดไปเขาวัด เขามา เขามา เขามา
เขาโดดเขามือกัน เขากินรวด นึกว่าสิเขากิน มึงบ้าบ่
เขากินสองเอาทีละ ว้า หนึ่งสองเจ้ายังเลย โอ้โหดีลีว่ะเนาะ
คนเซียนเซียนเขาเล่นกันจังซี่บ่แม่นเด็กน้อยอนุบาลนั่นกำลังย่างมา
นะเขากักมึงไหวมองกักมึงไหวเมื่อเขาตัวไหนเบิ่งหมู
เด็กน้อยอนุ